สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของคนลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดของตัวเองออกมานะครับซึ่งการใช้ลัคนาในการทายเนี่ยจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยดวงชะตาโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยก็จะมีโชคแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับและท่านเนี่ยก็จะใช้เวลาไปกับการเดินทางนะครับใช้เวลาไปกับการพบปะเพื่อนฝูงเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับที่ดวงชะตาโดยภาพรวมของท่านเนี่ยจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ท่านเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังเรื่องความเจ็บป่วยไว้อยู่บ้างนะครับและในเดือนนี้นะครับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยยังจะมีแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือว่าเจอเรื่องแปลกๆใหม่ๆเนี่ยเข้ามาได้นะครับ สำหรับเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีกุมนะครับยังถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่โดยมากเนี่ยมักจะเป็นการทำงานของคนอื่นเนี่ยมากกว่างานของตัวเองนะครับในทางกลับกันนะครับถ้าจะให้งานของตัวเองดีเนี่ยท่านก็จะต้องให้คนอื่นเนี่ยไปทำแทนท่านเนี่ยถึงจะดีนะครับพูดง่ายๆนะครับก็คือถ้าเป็นงานของคนอื่นเนี่ยท่านเข้าไปทำเนี่ย จะได้ผลดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานของตัวเองนะครับท่านหาคนอื่นมาทำแทนให้เนี่ยถึงจะดีแทนนะครับมันจะสลับกลับกันสักนิดนึงนะครับเดือนนี้นะครับคนลัคนาราศีกุมบางท่านนะครับอาจจะได้ทำงานร่วมธุรกิจกับคนในครอบครัวได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ สำหรับเรื่องของการเงินนะครับถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีมากในเดือนนี้นะครับจะมีโชคมีทรัพย์ต่างๆเข้ามานะครับ โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับโชคทางด้านการเงินการทองเนี่ยจะดีมากๆนะครับอาจจะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับมีโอกาสได้รับโชครับทรัพย์เข้ามาในบ้านนะครับอาจจะได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันกับคนในครอบครัวนะครับแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์โดยรวมกับคนในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับโดยภาพรวมเนี่ยจะดีแล้วก็มีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับถือว่าในเดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยสดใสมากนักนะครับช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง นะครับระหว่างท่านเนี่ยจะมีเรื่องห่างเหินนะครับหรือมีเรื่องความเข้าใจผิดความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างตัวท่านเองกับคนรักนะครับส่วนช่วงของวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับระหว่างคนรักคู่ครองเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนลัคนาราศีกุมมากจนเกินไปนะครับจนทำให้ท่านเนี่ยมีความรำคาญใจได้ง่ายนะครับเกิดความอึดอัดขึ้นมานะครับหรือในบางกรณีเนี่ยท่านจะต้องระมัดระวังเนี่ยครับมีมือที่สามเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของท่านได้นะครับ สำหรับคนลัคนาราศีกุมที่ยังโสดอยู่นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองนะครับเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ดีมากนักนะครับที่จะเข้าหาหรือว่าคบหากับใครนะครับเพราะว่าถึงคบกันไปเนี่ยก็อาจจะคบกันได้ไม่นานนะครับในบางกรณีเนี่ยคนที่เข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะเป็นคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนต่างถิ่นบ้านไกลแทนนะครับ คบกันไปแล้วเนี่ยท่านก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากันมากนักนะครับส่วนช่วงของวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีคนเข้ามาหามากนะครับแต่ให้ระมัดระวังว่าจะเป็นคนที่โสดไม่จริงนะครับซึ่งท่านจะต้องระวังเกิดปัญหาลักซ้อนหรือว่าคบซ้อนได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมะทั้งหลายเนี่ยท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook โอสติได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ